ส่งเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ปะได้จินเดี๋ยวกูไปส่งมึงเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกันนะ
ที่ไหนอะ ตามเรื่องตามแลนอะไรเงี้ยได้พี่ส่ง
ชอบดูหนังเวลาไปดีปะ ไปกินวายไปดีปะ
อะไรพี่
ไปดี
ไม่กินหรอกช่วงนี้งดช่วงนี้งด
ลงดิเฮ้ย กูเพิ่งเห็นข้างในร้านเนี้ยคือร้านไอ้นี่นะร้านเสื้อผ้าเนี่ย
ใช่เหรอตรงนี้อะ
เออไม่ใช่มั้ง
เป็นไรชอบย้อนสอนอะ
มาอย่างวะ
เขาก็แปลกนะชอบยืนอยู่กลางถนนกันเป็น
มาแล้ว
พี่เคสครับ
เฮ้ยโทษครับ
ข้างหน้าครับพี่ข้างหน้า
บินหมื่นเลยครับเข็มเดียว
พี่
หมอใส่ผิดอ่ะหมอน่าจะไปใส่เข็มโปรอันนี้ไว้ให้ครับโปรหมื่น นะครับใช่
ฮัลโหลครับ
เราเลขกระเป๋าอะไรเอ่ย
ฮัลโหลยูอิมาหน้าธนาคารตอนนี้เลยด่วนๆ
ครับพี่
ธนาคารแลนด์เรา
อืม
ก็
ครับพี่
นวลเนียเนปาล
พี่เกตอยู่ไหมคะ
ครับอยู่ครับ
อ๋อคนเนี้ยเขาคนเนี้ยค่ะเบอร์ที่ ให้อะให้หนูให้
คนไหนครับ
เนี่ยคุณผู้ชายใส่หมวก
ผมครับพี่ผมครับ
อืมคือคนนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อืม เองอยู่แก๊งไหนน่ะ
อยู่อันวิวครับพี่
อยู่อันเวล มีอะไรจะบอกพี่ปะ
อ่าคือเมื่อวานอ่ะมันเรื่องรถหลุดใช่ไหมผมไปแจ้งมาแล้วก็คือผมเช่ารถกับคนชื่อเบอร์6833
ไม่
ปึ๊บพอผมเช่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ดิ
คุณผู้ชายที่อยู่ในประเทศคนนี้ได้ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนี้เลยปะหน้าโรงพักไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอไม่ได้พูดแบบนี้ปะ
อ๋อหน้าโรงพักเมื่อคืนใช่ผมไปครับพี่หน้าโรง
ไม่รู้พี่
ไปสองคนเลยไม่ใช่หรอ
พักเมื่อคืน
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
ก็
เออเองก็ไปไม่ใช่หรอ
ใช่ครับใช่
เออเองบอกว่าเองโดนปล้นถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
เออ แล้วถามหน่อยตอนที่ถามอ่ะบอกว่าโดนปล้นอ่ะ แล้วทำไมเองถึงไม่พูดแต่ว่าเองอ่ะเช่าคันนี้มาต้องรอให้มานั่งตาม
คือไม่รู้ครับพี่เพราะว่ามันรถหลุดไปอะถ้าผมไปแจ้งความมันก็ผมไม่รู้ทะเบียนอะ
ฮะ มันจะไม่รู้ได้ไงก็เองพวกเองเป็นคนเช่าเอง เองเป็นคนเช่าจากเขาเอง แล้วเองพอเช่าเสร็จประกาศหมายจับพวกเองสองคนก็มาหน้าโรงพัก พอมาหน้าโรงพักเสร็จเองก็พูดกับพี่บอกพี่ผมก็โดนปล้นเหมือนกัน อืมแต่เองไม่ได้บอกว่ารถคันเนี้ยเองเช่ามา
ก็คือผมนึกว่าเขาจับโจรได้พี่ผมเลยไปหน้าโรงพัก
อืมเองอยากคิดว่าเขาจับโจรได้ไงพี่ถามหน่อยเองไม่พูดกับพี่สักคำหนึ่งเลยว่าเนี่ยรถคันเนี้ยพี่ผมทำหลุดนะ อืม เองไปแค่บอกว่าเองโดนปล้นเหมือนกัน เหมือนร้อนตัวอะ เหมือนไปหน้าสอนอร้อนตัวอะ แล้วตอนที่โทรศัพท์ไปทำไมไม่รับ
ผมเหรอพี่
อืม
ผมเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาอะไรเองก็ยังอยู่หน้าสอนอพี่อยู่เลย
อ๋อ
อันนั้นมันคนละเบอร์พี่
อันนี้ผมเบอร์ 5853 ครับพี่
คือผมเช่ามาจากผู้ชายอะ
ผมเบอร์5853
อืมก็คือหลายทอดเนาะใช่ปะมันน่าจะประมาณสามทอด ก็คือเองเป็นคนเช่าคนสุดท้ายถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อืมแต่มันก็ซวยตรงที่ว่าไอ้รถที่เองเช่า มันมาปล้นพวกพี่
แต่ผมมีพยานนะพี่ตอนที่ผมโดนขโมยรถอะ
อืมมันเองไม่ได้บอกกับพี่ดิ เองไม่ได้พูดกับพี่แบบนั้นดิหน้าโรงพักอ่ะ เองไม่พูดเลยว่าเองมีพยาน
ไม่คือผมจะเล่าให้ฟังก่อนพี่คือตอนแรกกับผมไปจกแคปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันมีผู้ชายกับผู้หญิงอะขี่รถมา
เอง
แล้วคือผู้ชายลงรถมาแล้วก็เหมือนมาเอารถพวกผมไปเลยอะแล้วก็บอกว่าขอบคุณสำหรับรถอะไรเขาก็ไปเลยอะ แล้วทีนี้ผมก็ถามผู้หญิงผู้หญิงว่าไม่รู้จักเขาเหมือนเขาให้พามาหารถอะ แล้วเขาขับรถไปเลย แล้วผมก็ไปตามหาเขาแล้วก็ไปเจอเขาไปปล้นเพื่อนผมอยู่ที่งานร้านเทียซิวอะตรงปั๊มอาเทนาครับ แล้วผมก็เลยไปแจ้งความไว้ แล้วก็เห็นตำรวจประกาศหมายเรียกพบผมเลยไปกัน
เองอยู่ใช่ไหมตอนที่พี่เอารถไอ้คันนั้นไปโรงพักเอาไปให้ตำรวจ
อยู่ครับพี่อยู่
อืม
ลงแล้ว
แล้วเองได้บอกกับพี่ไหมว่าพี่คันนั้นอ่ะ ผมอ่ะเช่ามาแล้วมันหลุดไป
ไม่ได้บอกครับพี่
อืม แล้วพี่ถามมาแล้วแบบนี้ใครซวยครับ เหมือนจงใจโกหกเหมือนจงใจแบบ สร้างเรื่องขึ้นมา แต่พี่ไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายอ่ะ
อุ๊ย
ถ้าตอนที่พี่ไปแจ้งความอ่ะรถคันนั้นอ่ะมันเป็นของ SMD นมผง เออก็จริงแต่เขาอ่ะมีพยานปล่อยเช่าให้เอง แต่ SMD นมผงอ่ะก็ซวย
เฟมิน่าพี่เกต
เออเฟมิน่า แล้วคือตอนเนี้ยเองก็ซวยต่อจากเขาที่เองไปเช่ามาแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าเองไปเช่าจากใครมา
เช่าจากเบอร์6833ครับพี่
เออเองก็ไปหารับผิดชอบแบบตรงนั้นเองเพราะสุดท้ายเองก็ยอมรับมาแล้วว่าเองไปเช่าคันนั้นมา แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเองไปปล้นมา
ฮะ
จริงไหมน่ะเองก็ยอมรับกับพี่แล้วเองอ่ะเช่ามาจริงเองก็ไปหารับผิดชอบกับไอ้คนนั้นเอาเองแต่สุดท้ายเองอ่ะเช่ารถกับคันนั้นมาแล้วคันนั้นมาปล้นพี่
ไม่ไม่ไม่
แต่พวกผมก็โดนปล้นเหมือนกันนะพี่ แล้วผมก็มีหลักฐานที่ผมไปแจ้งกับตำรวจอยู่อะ
มันก็ทำกันได้หลักฐานอ่ะ SMD ยิงกูนะเมื่อกี้นะ งั้นก็ เองมีหลักฐานเองก็เอาหลักฐานไปแย้งเอาเองแล้วกันเนาะ เบอร์อะไรนะเบอร์นั้นเบอร์อะไรที่เองเช่ามา
6833ครับพี่
สวัสดีครับ
ก็ ซัมเมอร์ตอนซัมเมอร์ที่เขาให้เช่าคือให้เช่าเบอร์ไหนเบอร์6833ใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้เบอร์หนูใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
6833เบอร์ใคร
เบอร์ผม
อ๋อก็คือเบอร์เรา คือเราเช่าต่อมาจาก
จากแก๊งหนูแก๊งหนูให้คนนี้เช่าแล้วคนเนี้ยก็ปล่อยต่อ
อืม แล้วเราอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแกงครับประชาชนครับ
ไหนไหนอันเวลลองใส่หน้ากากให้ดูหน่อยดิ สองคนเลยครับ
มีแค่นี้พี่
แล้วมีหลักฐานไหมครับว่าไปเช่าเขามา
มีครับพี่มี
มีครับมีอยู่กับน้องผม
อืม เราก็คือมีหลักฐานด้วยใช่ว่าไปเช่ามาจริงถูกต้องไหมครับ
แล้ว ใช่ครับใช่
อืมนั่นก็ รับสภาพแล้วกันเนาะพอเองก็เช่าเขามาจริงอ่ะเองก็ไปหาโจรมาให้ได้อะเองก็รับผิดชอบกับพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่เรียกไปที่แลนด์ครับ อ่ะที่ไม่ได้ว่ะ
ครับพี่ของครับ
ไม่ใครยิงอ่ะ
เอาแล้วเราไปไหน
คือไม่ฮึมวัดกันตรงนี้แหละ
ครับพี่เกต
ไปตอนประมาณตี 2มั้งผมจะกลับไปครับยา
อ๋อเหรอ
ครับ พี่เกตได้ไหมครับ
เองมีอาวุธอะไรบ้างอ่ะ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีเหรอ
ใช่ครับ
ชัวร์นะ
ใช่ครับชัวร์ครับ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่ใช่พี่ดูตัวก็ได้ พี่ลองจกดูครับ
ไม่เป็นไรก็ถ้าไม่มีก็ไม่มีไง แป๊บนึงนะ ไอโลฮานเรียกไอเบลมาให้หน่อยเลย พี่ถามหน่อยว่า
ใครนะพี่เบล
ไอเออ ไหนขอดูหลักฐานที่เองปล่อยเช่าหน่อยดิ
ให้ผมส่งให้ในเบอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเบอร์
เบล
ได้ได้ครับได้ครับ
ฟรีๆครับ
มาแลนนี้มาแลนนี้ ด่วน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  ไอ้นี่เหรอที่ ปนเมื่อวานเหรอ
ที่ปล่อยเช่าเออมันก็คือความผิดของเองอีกทีที่เองไปปล่อยให้แก๊งอันเวลเช่าอีกทีหนึ่ง แต่ เองรู้ไหมเนี่ย ว่าเสื้อกับกางเกงที่เองใส่อ่ะ เองรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เออว่าเสื้อกับกางเกงที่เองใส่อ่ะมัน
ถึงตอนไหนพี่ ตอนนี้เหรอ
เนี่ยตอนเนี้ยเสื้อกับกางเกงที่เองใส่มันคือเห็นน้องบอกเป็น เหมือนจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะ
ไม่อันนี้ผมเพิ่ง
กับที่ไปปล้น
ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เลยนะพี่เมื่อตอนแรกเมื่อคืนนะผมใส่กางเกงสีเทาแบบพี่อะแล้วก็เสื้อสีดำ
เป็นงั้นไป ไอ้เบลใช่ไหมเนี่ย
ไอเบลเสื้อกับกางเกงตัวนี้ป่ะเนี่ยที่ปล้นมึงอะ ที่ถ่ายทวิตล้อหลอกอะคือกูจำได้เสื้อกับกางเกงตัวเนี้ย
อืมคล้ายๆนี่เลยคล้ายๆนี่เลย
ตรงนี้เลยส่งเนี่ยแหละ
คือเองจะไม่มีอาวุธจริงเหรอ
ใช่ครับพี่ลองแทงแล้วจกดูได้ไหมก็ให้ผมกดไอ้นี่ดูก็ได้
อาวุธมันก็เก็บได้หมดแหละน้อง
เดี๋ยวผมให้ตู้ดูก็ได้พี่ ผมยังไม่ได้ขึ้นเลย
พี่คะหนูขอพูดได้ไหมคะ
ว่าไงครับว่าไง
ก็เมื่อวานใช่ไหมหนูอะชวนลูกไป เล่นคอมโมครับน้องก็เลยไปปล่อยเช่ารถต่อ อันนี้หนูเป็นพยานให้ได้ค่ะ
ไหนพี่ขอเบอร์ทำงานเบอร์อะไรนะ ตอนเองปล่อยเช่า สี่ชั่วโมง4 ชั่วโมงที่แล้ว7 โมง ก็เป็นตี 3ตี 3เองปล่อยเช่าตอนกี่โมง
เมื่อวานน่าจะช่วงประมาณตี 2มั้งพี่21 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ
รูปที่เองส่งมาให้พี่อ่ะเองถ่ายรูปตอน7:20และเองถ่ายมาตอน4
ใช่ใช่ครับ
ชั่วโมงก็ตกประมาณตี 3ไอเบลโดนปล้นตอนกี่โมงอะ
ตี 3พี่
ตี 3หลังจากปล่อยเช่าไปดี
ที่สามกว่า มีข้าวป่ะพี่มีข้าวป่ะพี่ล็อก
กระเป๋า
1072พี่
แม่งเป๊ะดีเนาะเวลา
5853อันนี้คือเบอร์ของคนนั้นใช่ไหม
อะไรนะขออีกที
ใช่ครับใช่
1072 1072
5853
ครับพี่
มาหากระหลาดกลางหน่อยครับ สองคนเลยครับสองคน เอาหัวแกงมาด้วยนะ
ได้ครับพี่ได้
มันก็เท่ากับไอ้น้องคนเนี้ย มันเองไปเช่ากับ เฟมิน่ามาทีนึง พอเช่ามาแล้วเองก็ปล่อยเช่าเป็นเวลาที่ช่วงประมาณตี 3ไอเบลก็โดนปล้นประมาณตี 3กว่าถูกต้องปะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมคุย มันเรื่องโจรเมื่อวานแหละ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เออ
ฟังก่อนนะเดี๋ยวไป
ความเป็นจริงก็คือน่าจะเป็นไอสองคนนั้นอะน่าจะโดน น่าจะ อ่ะกูถามหน่อย ปล่อยเช่าไป แล้วมันโดนปล้น แต่มันไม่ได้บอกว่ารถมันหลุด
อืม
ไม่มีใครพิมพ์เลยพี่ว่ารถหลุดอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
ไม่มีเลย
ไม่ ไอตัวไออันเวลอะมันไม่ได้บอกเลยว่ารถมันหลุด อ่ะกูถามหน่อยนะว่าถ้าสมมติว่าไอเบลเช่ารถไปไอเบลโดนปล้น
อืม
แล้วไอเบลเป็นคนเช่าไอคนเนี้ยมึงแล้วมันจะบอกไหมว่าเออรถคันเนี้ยพี่ผมเช่ามาแล้วผมหลุดแต่ประเด็นอะไอล็อกจำมาเช้าได้ไหมไอสองตัวนั้นอะมันยืนอยู่
อ่าพี่
เออมันยืน
หน้า มันยืนแบบฟลอนแบบเหมือนแบบไม่ทำอะไรเลยยืนมาเออผมโดนปล้นเหมือนพี่โดนปล้นเหมือนกันเหรอพี่ผมก็โดนปล้น
อืม
ก็ว่าอยู่เห็นสีแก๊งสีเขียวมายืน
อืม ถูกต้อง ตามหลักอ่ะถ้ามันโดนปล้นจริงๆอ่ะแล้วถ้ามัน เอ่อ น่ะไอ้น้องเองชื่ออะไรอ่ะเสื้อดำอ่ะ
ครับผมชื่อสกอตครับ
เออแล้วพี่ถามหน่อยว่าหลังจากนั้นอ่ะ ไออันเวลมันได้พิมพ์มาบอกเองไหมว่ารถโดนขโมยอ่ะ
ไม่ได้พิมพ์อะไรแล้วครับมีแค่แชทนั้นนะพี่
อืมอยาก
มีแค่ส่งโลมาล่าสุดผมก็ถามคนไหนแล้วก็ไม่ได้พิมพ์อะไรต่อแล้ว
อืม นั่นแหละเพราะสุดท้ายอ่ะถ้ามันโดนปล้นจริง มันก็ต้องบอกเราตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่มันอ่ะไม่ได้บอก
มาแล้ว
มาแล้วครับพี่
อืม พี่ถามหน่อยว่าเราอ่ะตอนที่รถเราหลุดอ่ะเราได้ไปบอกกับเจ้าของรถไหมว่ารถหลุดให้ไปแจ้งความ
อ่า ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้พิมพ์ไปบอกครับแต่โทรไปครับพี่
อืม
แต่โทรไปเขาไม่รับครับ
เออ ก็ไม่มีหลักฐานเหมือนเดิม แล้วเองรู้ใช่ไหมว่าเขาปล่อยเช่าให้เองตอนตีสาม ประมาณตีสามนิดๆถูกต้องไหม
ครับ
เออแล้วน้องพี่โดนปล้นประมาณตีสามครึ่ง เองคิดว่ามันไม่ มันมีตรงไหนที่มันแบบไม่สมเหตุสมผลมั่งว่าเองไม่ได้เป็นโจรอ่ะ
คืออย่างนี้ครับพี่คนเนี้ยครับที่คือคนที่เห็นเขาเอารถผมไปอ่ะคนนี้คือคนที่พาโจรไปเอารถผมอ่ะ
มีหลักฐานไหมครับ
คือหนูไม่มีหลักฐานแต่ว่า
อืม
มัน หนูยืนอยู่ตรงเนี้ยตอนนั้น เล่นอยู่กับน้องหนูอยู่ตรงเนี้ยแล้วพี่ชายคนนั้นเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ บอกว่าให้หนูไปส่งหน่อยเขาว่างี้
อืม
แล้วหนูก็บอกว่าได้ให้ไปส่งที่ไหนแต่เขาขอขับเองพอเขาขับเองเขาก็ขับวนอยู่ในเมืองครับแล้วเหมือนเขาจะวนตามจุดดำอะหนูนึกว่าเขาวนหาเพื่อนพอเขาวนวนวนไปจนถึง ร้านเสื้อผ้าที่อยู่ตรงแลนด์น้ำเงินอะ เขาก็จอดเขาเจอรถคันหนึ่งเขาจอดดูแต่ว่า เหมือนรถมันล็อกมั้งเขาขึ้นไม่ได้เขาก็กลับขึ้นมารถหนูแล้ววนขึ้นไปแคปบน พอไปแคบบนแล้ว เขาเจอรถพี่คนเนี้ยสองคนเขากำลังจกแคปอยู่อะเขาก็โดดลงจากรถหนูแล้วก็พูดว่าขอบคุณสำหรับรถฟรีแล้วก็โดดขึ้นรถพี่ชายเขาขับออกไปเลย
ก็คือเราเห็นคนเดียวถูกต้องไหม
ใช่ครับอ๋อมีไอ้แดง ที่เห็นพี่ชายเขามาขอยืมรถไปใช่ไหมที่บอกให้ไปส่งอะตรงเนี้ยตรงกาลาดเนี่ย
ใช่ค่ะหนูเห็นว่าเขามาขอให้ไปส่งค่ะ
อืม แต่สุดท้ายก็ เรามีหลักฐานตอนที่โจรมันขโมยไหมล่ะอันเวล
ไม่ได้แคปไปพี่
อืม แต่เรามีหลักฐานที่เราเช่ารถต่อจากเขาไปถูกต้องไหม
มีครับพี่มี
ใช่ครับใช่
อืมมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่รถหายไอ้ที่ปล่อยเช่าแล้วหลังจากนั้นไม่กี่นาทีแค่นั้นอ่ะก็มาปล้น แล้วมาปล้นแก๊งของพี่แล้วเองจะรับผิดชอบยังไง คือพี่ไม่ติดใจหรอก พี่เองบอกว่ารถหายอะไรมันพูดกันได้แต่เองไม่มีหลักฐานมายืนยันอ่ะใครๆก็พูดได้หลักฐานปากเปล่ามันใช้อะไรไม่ได้น้อง เออแล้วอีกอย่างก็คือเรื่องเนี้ย มันมีประเด็นหลักตรงที่ว่า เองไปเช่ารถคันนี้มา แล้วรถเองหาย แต่กลับกลายไปที่โรงพักไอ้รถที่โดนหายเองไม่รู้สึกว่าเออพี่คันเนี้ยเองยังไม่บอกตำรวจเลยว่าคันเนี้ยผมอ่ะ ว่าเออเช่าเขามานะรถผมหลุดรถคันนี้ของผมเองไม่รับผิดชอบเองปัดความรับผิดชอบอ่ะ แล้วตอน SMD หญิงอ่ะเขาโดนตำรวจจับเองยังไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งที่เขาเป็นเจ้าของจริงๆอ่ะทั้งที่เองเป็นคนทำรถเขาหลุดอ่ะ เองไม่ได้มีความรับผิดชอบสักอย่างเลยอ่ะ
คือตอนนั้นพวกผมไม่อยู่กันแล้วพี่ตอนที่เขามาไม่รู้ตอนไหนอะ
อืมมันจะไม่อยู่ได้ไงตอนที่ประกาศเรียกเรียกเองก็ยังอยู่หน้าสอนอกับพี่อยู่เลยเองยังไม่เออและเองยังไม่พูดกับตำรวจเลยว่าพี่ไอ้ตำรวจครับคันเนี้ย
ใช่ครับใช่คือ
โจรปล้นของผมไปเองครับผมเช่ามาไม่มีเลยมีแต่เองบอกผมโดนโจรปล้น
ตอนผมไปอะผมเจอแต่รถไงพี่ผมไม่เจอคนอะพวกผมก็เลยกลับกัน
อะไรพี่ยังยืนอยู่ข้างหน้าโรงพักอยู่เลย ถามไอ้คนใส่หมวกดิไม่เจอพี่เหรอแล้วเองไปยืนอยู่ตรงนั้นต้องพักหนึ่งแล้วมีตำรวจด้วยเองยังเดินไปคุยกับตำรวจข้างหลังเลย ต้องให้เล่าให้หมดเลยเหรอ ฮะ เองจะบอกไม่เจอคนได้ไงนี่เองก็โกหกแล้วเองไม่เจอได้ไง
ผมหมายถึงเจ้าของรถอะพี่
อืมก็พี่ไม่ได้บอกว่าเจ้าของพี่หมายถึงเองไม่บอกตำรวจหรือไม่บอกทางพี่ล่ะ เออเองไม่ได้พูดอะไรเลยเองพูดคำเดียวว่าผมโดนโจรเหมือนกันครับ รถคันนี้เลยครับ ตอนเขาประกาศหมายเรียกอ่ะ แล้วเป็นไปไม่ได้เหรอ อ่ะ ถ้าเองเป็นโจรเองเอารถคันนี้ไปปล้นแล้วพอโดนจับแล้วเองก็แกล้งทำเป็นมาสอนออย่างเงี้ย แต่เองไม่ได้บอกกับพี่ไง ถ้าเองบอกกับพี่ว่าเออคันเนี้ยพี่ผมก็โดนเหมือนกันนะผมเช่ามาต้องให้พี่มานั่งตามมานั่งหา ไอ้มี่มึงไอ้มี่มึงป่ะเนี่ยมึงจะยืนขวางทำไมกันนะมี่ใครอ่ะ
ไม่มี
แล้วเออคือพี่จะให้ฝั่งพวกผมรับผิดชอบยังไงพี่
ก็คือจะรับผิดชอบถูกต้องไหมถ้างั้นก็ตีครับ25วันนี้25วันนี้26
ขอแบบจ่ายเป็นของได้ไหมพี่
ตีดีกว่าน้อง26สักประมาณ4 ทุ่มอ่ะ เราน่าจะจบพอดีปะกับทิปเปอร์เอ็กพรุ่งเนี้ย
น่าจะจบดี
เองจะจ่ายเป็นไรอ่ะ คิดว่าเองจะรอดเรื่องนี้ไปได้อ่ะ ไอเบลมึงโดนปล้นอะไรไปมั่งยาตันหนึ่งยาวิ่งสองถูกต้องปะ
ใช่พี่ใช่ครับใช่
แล้วอีกที่งานร้านอีก
เงินด้วยกล่องซ่อมไปหมดเลยอะไม่เหลือเลยโบเบ
พี่ถามหน่อยพวกเองเล่นเล่น airdrop บ้านกันปะ
เล่นครับเล่น
เรื่องครับพี่
แล้วมียาตันกับยาวิ่งปะได้ซื้อใครปะ
ซื้ออะไรหลักครับ
นั้นเอางี้40ใบ4 ทุ่มพรุ่งนี้ ว่าไงครับ
ขอเสนอเป็นของได้ไหมครับพี่ลองเสนอเป็นของ ไม่พร้อมตีครับ
ทำไมไม่พร้อมตีอ่ะเองก็ไม่เคยตีกับใครไม่ใช่เหรอ
ยังฟาร์มมันอยู่ครับพี่ขึ้นอาวุธกันไม่มีเงิน
แก๊งเองก็อยู่กันมานานแล้วน้อง ตีสัก50ใบจะเป็นไรไป
มันหนักครับพี่50ไป ผมเสนอเป็น จ่ายเป็นยาตัน20ขวดแล้วก็ยาวิ่ง50ได้ไหมครับ
เฮ้ยมึงตลกปะเนี่ย ฮะ
ให้ผมเสนอครับ ไม่ตลกเลย
ยาตัน50เหรอ
กูคราฟเองได้ยาโหล
มันเขาคิดว่าเราไม่มีโต๊ะคาบยามั้ง
มองข้ามเลยนี่
อืมคิดว่าไม่มีโต๊ะคาบยาถูกต้องปะ
ไม่ได้มองข้ามครับก็คือมันของพี่มันโดนปล้นไปอ่ะ
โต๊ะคาบยาแต่ไม่มีเงินทองคาบอะขอสัก150,000แล้วกัน ถ้าจะไม่ตีอะ
150,000นี่จ่ายวันไหนครับ ถึงไม่ตีครับพี่
ยังเสนอมาดิ ว่ากี่วัน
ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็คือ150,000คือจบเลยใช่ไหมครับพี่ไม่มีตีใช่ไหม
ใช่ครับ150,000
โอเคครับ
พรุ่งนี้นะครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอเคครับ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่ผมจะไปงานละ
เออไม่มีอะไรละ โลหะมึงบอกมึงคราฟได้เหรอ มึง
เออ
จะคราฟจริงเมื่อไหร่กูให้คราฟแบบ200ถ้าคราฟได้อะ
โลโลโลฮานครับแล้ว 200 อันอ่ะสวยนะกู
กูค้าอยู่ทุกวัน
พี่เกตครับพี่เกต
ว่าไงครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาขอบคุณครับ
นี่นะพี่บอกให้ถ้าเองไม่มีหลักฐานการปล่อยเช่านะ เองซวยแค่นั้นเอง
โอเคครับ พี่ครับพี่
ว่าไง
แล้วตอนนี้พี่รีวายอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับ อันนี้สองคนนี้รู้จักกันเหรอ
รู้จักกันครับ
อ๋อโอเคครับ นี่ครับโทษทีครับกูคิดว่าอันเบลไอ้เหี้ย นี่ผู้หญิงมันนี่ เท่าไหร่วะเงินทอง150,000ก็ ไม่เขาซวยเอง เออเกิดมา ลดหลุดแล้วไม่มีความรับผิดชอบอ่ะ
พี่ชายมีกระท่อมกัญชาขายไหม
ฮะ
มีกระท่อมกัญชาขายไหม
อืมไม่มีเลยครับ
เพราะโอ้โหย ก็บอกแล้วในเมื่อกูหาเงินทองวิธีอื่นไม่ได้ วิธี airdrop ได้กูก็จะหาด้วยวิธีอื่นไง เจ๊งอยู่ไหนอะ เจ๊งเดี๋ยวอันเบลเอาทองเงินทองมาให้นะพรุ่งนี้150,000
นะ เอาดี
อืมถ้ามันไม่ตีอ่ะเพราะอยากตีมันไม่ตีอ่ะ
โอ้ย
มันเป็นคนเช่ารถเหรอพี่เกตหรืออะไรอ่ะ
คือมันเป็นสามทอดเว้ยทอดแรก SMD หญิงล้วนอ่ะปล่อยเช่าไปกับให้คนชื่อไอคนชื่อ A ใช่ไหมไอคนชื่อ A อ่ะไปปล่อยเช่าให้คนชื่อ B ก็คือไอเนี่ยคือคนชื่อ B มันก็คล้ายเหมือนมันคือเจ้าของรถแล้วอ่ะแต่ว่ามันมีสัญญากันกับ
อ๋อ อืม
A กับไอ B อ่ะปล่อยเช่าแต่ไอตัว B เนี่ยแม่งไม่มีหลักฐานที่โดนโจรปล้น โดนโจรรถหลุดมันก็ซวยไง แต่ถ้าไม่มีหลัก
ถ้าตีเป็นมูลค่านี่ 12M
ใช่ เอามาหน่อยเถอะอันเวลอะมันเป็น RD เก่า
มันอยู่มานานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตีมันไม่ เรียกของก็พอละ
อ๋อ
ไม่ตีก็บุญละ ถ้าไม่ติดเราตีอาทิตย์ไปเอกนะ
ต่อคิวไง
เดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้ชดเชยวันนี้ไงไม่ได้ก็ได้มา150,000นี่ไง